ตอนนี้ช่างเดชเพิ่งกลับมาจากลงเบ็ดลาวคลองน้ำเค็มนะครับ กลับมาแวะร้านค้าเนาะหาน้ำกินครับ แล้วช่างเดชมาเจอใครโดยบังเอิญเนี่ยดู
สวัสดีครับ
มาแล้วนะ
<laughs>
ใครคิดถึงยูโรอยู่นะวันนี้มันเจอมันโดยบังเอิญครับ มันกลับจากเรียนใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วตั้งแต่ยูโรมาแรกๆเนี่ย ตัวจะประมาณแค่นี้ครับ ตอนนี้มออะไรแล้วโล
<chuckles> มสามครับผม
ดูเว้ยสูงเท่ากันแล้วเอามายืนใกล้กันหน่อยสูงกว่าลุงมาแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ครับ <chuckles>
ดูครับ แป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วก็ ช่วงนี้นี่ ก็ยูโรช่องยูโรเองก็ยังไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ติดเรียนใช่ไหม ติดเรียนแล้วช่วงนี้ก็กำลังมีแฟนด้วยครับ
<laughs>
<laughs> กำลังติดสาว
ยัง ยังยัง
ก็ขอขอใช้ชีวิตวัยรุ่นก่อนเนาะจีบสาวหาแฟนก่อนงี้ใช่ไหม
<chuckles> โอ้ ยัง หากับข้าวก่อนครับ
อ๋อ ก็ยังหากับข้าวให้ย่าอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยว ช่วงนี้ลุงก็ยังไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอแถวบ้านยูโรเนาะยูโรเขาคงยังไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าปกติที่ยูโรออกช่องช่องช่างณเดชน์เพราะว่า อ่าช่างณเดชน์ไปถ่ายคลิปแถวทะเลแถวบ้านยูโรครับเขาเลยมาด้วยตลอดแต่ว่าพอถ่ายไกลๆเนี่ยช่างณเดชน์ไม่ได้พาเข้ามาเพราะว่าก็ตอนนั้นเขายังยังเป็นหนุ่มน้อยก็ยังอันตรายแล้วที่บ้านก็ยังห่วงใช่ไหมโล
ใช่ครับผม
แต่ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วเนี่ย เริ่มออกล่าได้เต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
อ่าและล่าสุดเมื่อสองสามวันก่อนเจออะไรมาที่บ้าน
ไปเจอกะหล่างแดงครับ ไป
ไปไปไอ้ปืนยิงหน้าไม้นะ
ใช่ครับผม
ไปยิงปลากระพงแดงมา
ใช่
และไอ้ที่เกยเกยตื้นที่ทะเลที่บ้านน่ะเจออะไร
อ๋อ เจอเต่า <chuckles>
เต่าเต่าทะเลใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles>
แล้วยูโรก็แบกเต่าทะเลกลับบ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็โทรหากรมประมงใช่ไหม
ใช่ครับผมให้มาเอา
เพราะว่าเต่าทะเลเนี่ยเหมือนจะได้รับการคุ้มครองเนาะมันผิดกฎหมาย
ใช่ครับผม ครับ
ก็เขาโกเขาเกยตื้นเขาน่าจะบาดเจ็บใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็โทรหากรมประมงให้กรมประมงมารับไปแล้ว
<chuckles> ใช่ครับผม
ตัวใหญ่ขนาดไหน
ก็ไซซ์ ใหญ่พอสมควรครับ
ก็น่าจะหลักห้าโลสิบโลไปโน่นเนาะ
ใช่ครับ
เต่าทะเลครับปกติเขาจะไม่ได้มาขึ้นไข่แถวบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ
ที่เขาเกยตื้นเพราะเขาคงบาดเจ็บครับยูโรเขาไปเล่นทะเลแล้วเขาเจอเขาก็เลยแจ้งกรมประมงครับเนี่ยมันทำของมันเองนะ
ใช่ครับผม
เอาเต่าใส่ท้ายมอไซค์
ใช่ครับ
แล้วเอายางรัดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ขี่กลับไปบ้านแล้วจากนั้นก็โทรหากรมประมงเจอเต่ากี่โมง
ใช่ครับ เจอช่วง แปดเก้า โมงครับ
แล้วกรมประมงมารับกี่โมง
สามโมงเกือบ สี่โมงครับ
ก็คือเลี้ยงเต่าอยู่ครึ่งวันนะครับ <laughs> โอเคใครคิดถึงยูโรช่างณเดชน์อัปเดตให้ดูแล้วเนาะน้องกำลังเรียนอยู่ตอนนี้อยู่ม
ใช่ครับ
สาม ครับยังไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่
ครับผม ครับ
ใครคิดถึงก็ฝากไปเล่นที่ช่องเขาแล้วกันเนาะคอมเมนต์อะไรก็ชื่อวิถีอะไรนะ
ยูโรวิถีพื้นบ้านครับ
ยูโรวิถีพื้นบ้านครับผมโอเคงั้นคลิปนี้เท่านี้เนาะสวัสดีครับ
ใช่ ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ได้ครับผม